มีวันหนึ่งก็ได้มีโอกาสกราบหลวงพ่อชา หลวงพ่อชาสมัยนั้นยังมีชีวิตอยู่แต่ว่าอัมพาตที่กุฏิพยาบาลที่วัดหนองป่าพง นั่งรถสองแถวจากวัดป่านานาชาติไปวัดป่าพงประมาณแปดกิโล แล้วก็ไปนั่งต่อหน้าท่าน จะมีการนั่งสมาธิก่อนหลังจากนั้นก็เจริญจะสาธยายวิปัสสนาภูมิปัตโทเบิกขึ้นปัญจขันธารูปาคันโทเวทนาคันโตหลังจากนั้นก็มีเรื่องสวดเรื่องอายตนะ เรื่อง ธาตุต่างๆแล้วก็ อริยสัจสี่ปฏิจจสมุปบาทโดยอาตมาไม่รู้ว่าความแปลแปลว่าอะไร แค่มีมีหนังสือเขาไม่ท่องให้ว่าตาม แต่ด้วยการเห็นหลวงพ่อชาเบื้องต้นเราเองก็รู้สึกตกใจเหมือนกันอึดอัดมันไม่ชอบเพราะว่าเป็นคนอัมพาตอัมพฤกษ์ แล้วเราเองมีความรู้สึกว่าแหมอาจารย์ใหญ่ขนาดอาจารย์ใหญ่ก็ต้องเกิดสภาพอย่างนี้ก็ต้อง ต้องเจ็บอย่างนี้ต้องทรมานอย่างนี้เรามีความรู้สึกว่า แหมไม่ไม่อะไรอะไรก็ไม่ไม่น่าจะดีศาสนานี้แสดงว่ามันไม่ดีเพราะอาจารย์ใหญ่ที่ทุกคนบูชาว่า มีอะไรเป็นพิเศษ แต่ตอนเย็นก็กลับวัดก็ไปสาธยายไปสวดมนต์ทำวัดเย็น เป็นวันพระทำวัดเย็นทำทำวัดแปล สวดเรื่องร่างกายอาการสามสิบสอง เรื่องพิจารณาอภินาปัจเจเวคณะชราธัมโมมิชรังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมิพยาธิอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ จนถึงเรื่องกฎแห่งกรรมหาข้อนี้ ผมก็นั่งพิจารณาว่าอืมมันจริงเหมือนกัน เป็นเป็นความจริงในโลกนี้แล้วแม้แต่ครูบาอาจารย์จะ เป็นพระอรหันต์จะมีฤทธิปาฏิหาริย์แล้วแต่ก็ยังเลียกเลี่ยงไม่ได้ซึ่งถูกต้องแล้วก็เลยความรู้สึกมันเปลี่ยน เรามีความรู้สึกว่าสถานที่นี้ คำสั่งสอนอย่างนี้หนังสือสวดมนต์เล่มนี้เป็นความจริง แล้วก็ทุกอย่างที่ได้ผ่านมาที่ได้เจอในโลกมาก่อนก็จะเป็นของปลอมอาจจะสอนให้เราประสบความสำเร็จทางโลกหรือว่า โฆษณา จะเอาโฆษณาโดยโดยการเอาคน หนุ่มๆสาวๆรูปหล่อหน้าตาดีทางนั้นมามาโฆษณาผลิตภัณฑ์ต่างๆโดยมีความหวังแล้วหวังว่ายังไงเราซื้อ ซื้ออย่างนี้แล้วจะดูอย่างนั้นเหรอมันเป็นไปไม่ได้หรอก มันเป็นการหลอกลวงพวกเราก็โดนหลอกแล้วที่เห็นประเทศต่างๆมันจะสู้กันมีสงครามมีปัญหากันตลอดจนถึงปัญหาวิกฤตสิ่งแวดล้อมซึ่ง มีเริ่มจะมีแล้ว มันเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะเพราะความต้องการของคนเรา ก็เลยเริ่มจะเข้าใจ เมื่ออ่านหนังสือธรรมะต่อหรือว่าฟังเทศต่อ และเรื่องอารมณ์เรื่องตัณหาเรื่องความต้องการ มีความรู้สึกว่าอืมใช่ มันเป็นเป็นคำสอนที่ที่ถูกต้อง